สวัสดีค่ะ เจน แคทนิสพีเจ คลิปนี้นะคะ เจนจะมาคาดการณ์แพ็ค Player of the Week หรือนักเตะที่โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ ที่จะมาให้เราเปิดในวันพฤหัสที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะ เราไปเริ่มในตำแหน่งผู้รักษาประตูกันก่อนเลยค่ะ โคเอนคาสติล นายทวารโวฟบวก โชว์เซฟไป เจ็ด ครั้ง พ่วงด้วยตำแหน่ง Man of the Match ถัดมาในตำแหน่งของกองหลังค่ะ คนแรก นูโน่ เมนเดส แบ็กซ้ายปารีส จัดไป สอง แอสซิสต์ คนที่สอง โจนาธานทา เซนเตอร์แบ็กเลเวอร์คูเซน ยิงไป หนึ่ง ประตู คนที่สาม คาลูลู ฟอร์มโดดเด่นในเกมที่เอซีมิลานเฉือนชนะฟิออเรนติน่าไป สอง ประตูต่อหนึ่ง พ่วงด้วยตำแหน่ง Man of the Match ถัดมาในตำแหน่งกองกลางค่ะ คนแรก เบนตันกู ยิงไป สอง ประตู ในเกมที่สเปอร์พลิกกลับมาชนะลีดยูไนเต็ดไป สี่ ประตูต่อ สาม พ่วงด้วยตำแหน่ง Man of the Match คนที่สอง มาร์ตินโอเดกาด กัปตันทีมอาร์เซนอล ยิงไป สอง ประตู พ่วงด้วยตำแหน่ง Man of the Match คนที่สาม กาเลโน กองกลางริมเส้นของปอร์โต ยิงไป สอง ประตู พ่วงด้วยตำแหน่ง Man of the Match ถัดมาในตำแหน่งกองหน้าบ้างนะคะ คนแรก มอยเซ่คีน ยิงไป สอง ประตู ในเกมที่ยูเวนตุสชนะลาซิโอไป สาม ประตูต่อศูนย์ พ่วงด้วยตำแหน่ง Man of the Match คนที่สอง อีวานโทนี่ ยิงไป สอง ประตู ในเกมที่เบรนท์ฟอร์ดชนะแมนซิตี้ไป สอง ประตูต่อหนึ่ง พ่วงด้วยตำแหน่ง Man of the Match คนที่สาม เอดินเชโก กดไป สอง ประตู พ่วงด้วยตำแหน่ง Man of the Match และคนสุดท้าย ดาวินนูเยส ยิงไป สอง ประตู พ่วงด้วยตำแหน่ง Man of the Match สำหรับคลิปนี้จะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ หากเพื่อนๆชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแคทนิดด้วยนะคะ บ๊ายบาย